สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในโปร ภู poo game TV นะฮะวันนี้ผมมาเที่ยวครับ วันนี้มาเที่ยวนะฮะเราจะมาชมกันที่ของเจดีย์นะครับอยุธยาครับ อืมตรงนี้นี่ก็มีคน นี่ครับนี่ก็เป็นอยุธยาที่ เขา เป็นมี เดี๋ยวเราจะ ลอง เดินขึ้นไป เดี๋ยว นี่ก็ บรรยากาศนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็มีคนเดินตามมาอยู่ นี่เราจะตามครูไป นี่นะครับนี่ก็ครูผมนะครับ นี่ บรรยากาศ วัดครับ ตอนนี้ครับเจดีย์ใหญ่นะครับใหญ่มาก อะไร สำหรับวันนี้ไปแล้ว